สวัสดีครับผม YouTube Channel คนไม้หล่อนะจ๊ะนะจ๊ะลองเล่นลองทำภาพ อินโทร ไตเติ้ล หรือภาพ โลโก้นะครับ สำหรับในขั้นตอนอการ เตรียมไฟล์ภาพเพื่อมาทำวาง ในวางเป็นโลโก้หรือหรือ icon หรือเอาไปสร้างสรรค์ ไตเติ้ลวิดีโอนะครับก็ เปิดภาพขึ้นมาเลือกภาพใดๆที่เราต้องการ ที่เราอาจจะไปเซฟซ้ำซ้อนทับไฟล์ต้นฉบับนะครับเราก็ กด คอนโทรล J นะครับก็จะได้ layer หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราคลิกปิดนะครับ ปิดตา layer นะครับปิดตา layer นี้นะปิดเรียบร้อยแล้วส่วนภาพนี้จะเป็นภาพเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อสักหน่อยหนึ่งนะ นะครับก็เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะส่วน ตรงนี้นะครับ เราจะเอาเฉพาะนะ เราจะเอาเฉพาะ ภาพนะครับภาพนี้นะเราจะเอาเฉพาะภาพนี้ นะครับส่วนตรงนี้จะเอาออกนะครับเราก็ ไปที่เครื่องมือยางลบนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาเลือกอหัวแปรงหรือหัวขนาด ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ คลิกแล้วก็มาที่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะขยายไซส์ได้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นแบบนี้เลยนะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ กดที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับกดอักษรบอยไม้นะครับแล้วก็จะลดลงไปนะเห็นไหมฮะจะลดลงไปนะครับ กดที่ลอลิงก็จะขยายขึ้นนะครับ เอาประมาณนี้นะ คลิกซ้ายแล้วก็ลบ คร่าวๆสมมติเรียบร้อยแล้วก็มาที่ตรง selection นะครับแล้วก็ วางเมาส์ที่ภาพแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Free Transform นะฮะ จากนั้นก็กด Alternate แล้วก็ย่อภาพเข้ามานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะเรียบร้อยแล้วก็กด Enter แล้วก็ crop ภาพ เอาส่วนเฉพาะส่วนที่เรา ต้องการจะใช้จริงๆนะ โอเคประมาณนี้นะจากนั้นก็ไปที่ Image Size เพื่อดูขนาดภาพเอาสักหกสี่ศูนย์ นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ คลิกที่ไฟล์นะครับเมนูไฟล์แล้วก็ Save As ตรงนี้นะครับให้คลิกเลือกนะ คลิกเลือกเพื่อเลือกสกุลไฟล์นะส่วนตรงนี้ก็ เปลี่ยนชื่อนะ ส่วนอันนี้เป็นเลือกครับ ก็คลิกตรงนี้เพื่อเลือกสกุลไฟล์ในที่นี้ผมจะทำเป็น พี เอ็น จี นะครับ Save นะ โอเค เรียบร้อยนะครับเซฟงานไฟล์โปร่งแสงไว้เพื่อที่จะนำไปใช้งานตัวนี้นะที่ผมจะใช้นะครับ อันนี้ก็ไม่ถึงกับว่า ชัด ไม่ถึงกับว่าเป๊ะเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็ยังไม่เนียนมากพอเดี๋ยวเอาสองภาพนี้ ละกันนะครับ ที่จะเอาไปใช้งานทำภาพเข้าไปวางไว้ใน ส่วนของชิ้นงานที่เราจะทำนะครับ ตอนนี้เราจะทำไตเติ้ลนะในโปรแกรมเนี่ย เขาก็จะมี ไตเติ้ลฟรีมาให้ ในระดับหนึ่งพอควรพอใช้งานได้นะครับ ก็ลองดูนะจะสร้างไตเติ้ลแบบไหนบ้างนะครับ ตัวนี้นะ ขยายอันนี้ก็ขยายงานดูก่อนได้นะครับ ประมาณนี้นะ พอได้เรียบร้อยแล้วเราไปที่ My Album นะเพื่อที่จะทำเอา icon มาทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้ ดับเบิลคลิกที่ icon แล้วก็จะมีลูกเล่นตรงนี้ให้ให้เลือกนะครับ เลือกไปแล้วก็นะครับ อันนี้ จุดสุดท้ายนะครับ มามาเลื่อน cursor มาที่สุดท้าย ก็ดูว่า ภาพจะใหญ่ไปนิดนึงนะเราก็ย่อส่วนนะครับ จับมุมด้านบนซ้ายขวา ล่าง ล่างหรือบนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการสัดส่วนเฉพาะนะครับ ด้านข้างด้าน ด้านบนด้านล่างด้านข้างนะครับ นะครับ ก็วางตรงกลางนะถ้าตรงนี้ก็จะเป็นสองส่วน จะเป็นการย่อบีบอัดบีบไฟล์ย่อขนาดไฟล์สองส่วนนะครับ ประมาณนี้นะได้ไหม โอเคแล้วหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกอีก อ่าเลือกตัวนี้นะครับก็พอเลือกตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ภาพก็จะมาจาก ด้านบนตรงนี้นะครับ เลื่อนเลื่อนเมาส์ค่อยๆเลื่อนเมาส์ดูนะครับดูภาพใหญ่สุด ประมาณนี้ใหญ่ไปเราก็ ย่อลงมานะครับ แล้วลองเอาไปวางซ้อนกันดูนะว่า ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ภาพมาเนี่ยโอเคไหม มาเจอกันตรงกลางนะครับภาพนี้ใหญ่ไปนิดนึงนะเราก็ย่อลงมา อันนี้จะเล็กไปนิดนึง โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะ สองไฟล์ละนะครับครับพอกด play ดูแล้วจะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะครับ วางตำแหน่งใหม่นะครับวางตำแหน่งใหม่ดูนะ จะได้ประมาณนี้ Copy นะครับ Copy แล้วก็ ลองเอามาวางดูนะประมาณนี้นะ ก็จะได้แบบนี้ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเพียง เป็นเป็นเพียงภาพไตเติ้ลตัวอย่างนะครับนำภาพมาวางแล้วก็มาสร้างรูปแบบดับเบิลคลิกแล้วก็มาสร้างรูปแบบว่า เราต้องการแบบไหน ว่าเราใหญ่ไปเราก็ย่อนะ ย่อภาพ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ พอแล้วเราก็ลองเล่นดู ประมาณนี้นะครับในส่วนของแนวทางการสร้างภาพไตเติ้ลคลิกนะครับแล้วก็ วาง icon แล้วก็สร้างรูปแบบการแสดง ภาพนะที่ยังเหลือก็คือการสร้างไตเติ้ลนะครับ นะครับก็เอามาวางตรงนี้ ทีนี้ดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกแล้วก็ที่ Advanced นะเราจะไม่เอาพื้นภาพนะครับพื้นภาพคือตัวนี้เรากด delete ได้เลย ตอนนี้ก็จะจะจะมีที่จะเหลือ นะครับที่จะเหลือก็คือตัวนี้ นะแล้วก็ ใหญ่ไปเราก็ เราก็ย่อนะครับ ก็ได้ไหม โอเคครับมาดูนะ อันนี้กลางแล้วนะครับส่วนตรงนี้ กลางอยู่ตรงนี้นะเราก็ อ่ะประมาณนี้ดูนะครับ ลองเพย์ดูนะ เมื่อได้แล้วนะเราก็เอาไปวางนะครับ ลองเพย์ดูนะครับลองดูตัวอย่างประมาณนี้นะครับ เพลงมาทำเป็นไตเติ้ลนะครับ สมมติว่า ตัวนี้เราโอเคเราชอบเพลงนี้ เราก็ เพลงนี้ละนะ แล้วก็เอาเพลงนี้มานะครับ มาวางดูนะ ลองดูนะแล้วก็เอาไปวางดูนะ ปั๊บก็จะออกเป็นแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเราไม่เอาละก็ลองดูว่าเอาแค่นี้เราจะโอเคไหม ประมาณนี้นะครับ นี้ก็ export ไฟล์นะครับเราก็เลือกนะครับเลือกเป็น เอ็ม วี เอ หรืออะไรอันนี้ผมจะเลือกเป็น Move ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ในส่วนของค่า setting นะ ก็เอากลางๆนะครับเอา ไม่ต้องมากนะครับเอาไฟล์สามสิบ frame rate นะสามสิบ frame rate แล้วก็ สองพัน แล้วก็เสียง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะเอา สี่พัน เหมือนเดิมนะ อ่ะก็ลองดูนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กด Export แล้วก็รอนะครับ รอดูผลนะ ครับก็นะฮะเรียบร้อยนะครับ ก็ complete code ไปดูกันว่า ไฟล์ภาพออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ